แกเอามาวางไว้ทำไม
ก็เผื่อมันจะทำให้น้าคิดถึงคุณหนูสุดที่รักของน้าได้ยังไงล่ะ
แกพูดอะไรของแก หมายความว่าอะไร
ฉันเลยอยากให้น้าเห็นตอนที่คุณหนูของน้า ตัวสั่นเหมือนลูกนกตัวน้อยๆกราบเท้าอ้อนวอนขอชีวิตฉันจัง คุณหนูแสนสวย แสนดี คุณหนูผู้น่าทนุถนอมของคนทั้งเกาะ สภาพตัวนั้นน่าสมเพชที่สุด
แกทำอะไรคุณหนู ปล่อยขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะแกทำอะไรคุณหนู
ฉันทำอะไรเนี่ยเหรอ ฉันก็ฆ่ามันน่ะสิ และฉันก็ใช้ขวานด้ามนี้แหละไล่ฟันมัน คุณหนูของน้าทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ร้องห่มร้องไห้ด้วยความกลัว น่าสมเพชจริงๆ
มึงนี่เอง มึงนี่เองที่ฆ่าคุณหนู มึงฆ่าคุณหนูของกู กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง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 
อยากแก้แค้นที่คุณหนูสุดที่รักนั่นเหรอ ก็ตามมาสิ
กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึงอีนี่จะได้ แกจะได้ไม่ได้มานี่เดี๋ยวนี้นะอีสัตว์เลวแกฆ่าคุณหนูของฉันจะฆ่าแก กูจะฆ่า
นี่จุนนี่จุน
มึงตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฆ่ามึง
อย่าเพิ่งอย่า
กูจะฆ่ามันไปกูไอ้กูไปกูกูจะฆ่ามัน
เพิ่ง เพิ่งเฮ้ยเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้น
น้าเฟืองเป็นอะไรก็ไม่รู้อะที อยู่ดีก็ขวานมาไล่ฆ่านิดน่ะ
เป็นบ้าไปแล้วไงนะเฟื่อง อยู่เดียวขวานไปไล่ฆ่าคนนะฮะ
ไอ้พง อีนี่มัน มันเป็นคน
น้าเฟือง ถ้าฉันทำอะไรไม่ถูกใจน้าเฟืองอะ ฉันขอโทษนะ แต่น้าเฟืองไม่เห็นจะต้องเอา ขวานมาไล่ฆ่าฉันเลยอะ
นี่มันขวานที่อยู่บนเรือนี่
จริงเหรอครับพี่ที
นี่มันขวานประจำเรือ แต่หลังจากวันที่พายุเข้า วันที่คุณหนึ่งตาย มันก็หายไป แต่ทำไมขวานนี้ ถึงไปอยู่ที่น้าเฟื่อง
อยากรู้ถามมันดูสิ อีนี่นี่แหละเป็นคนเอาขวานอันนี้ไปวางไว้ที่หน้าบ้านฉันน่ะ
น้าเฟืองมาใส่ร้ายฉันทำไมอะ ทีคะเมื่อกี้ที่บอกว่า วันที่คุณหนึ่งตายขวานเล่มนี้ก็หายไปจากเรือ แล้วตอนนี้ ขวานเล่มนี้ก็ไม่อยู่กับน้าเฟือง แสดงว่า วันนั้นน้าเฟืองก็อยู่บนเรือด้วย
ไม่จริง แกใส่ร้ายฉันอี
เฮ้ยน้าเฟื่อง
อี อีไม่จริง
ไม่จริงแล้วน้าเฟืองอ่ะเป็นคนตีหัวทีจนสลบ
เดี๋ยวก่อน
ก็ฆ่าคุณหนึ่ง เฟือง น้าเฟืองเป็นฆาตกรนะที
ไม่จริง น้าเฟื่องไม่มีทางฆ่าคุณหนู
ใช่ค่ะคุณภูมิน้าเฟื่องไม่มีวันฆ่าคุณหนึ่ง แต่ที่น้าเฟื่องแอบขึ้นไปบนเรือวันนั้น เพราะน้าเฟื่องต้องการฆ่าทีต่างหาก น้าเฟื่องไม่ชอบที คิดจะกำจัดที แต่คุณหนึ่งมาเห็นเข้าน้าเฟื่องก็ไม่ยอมน้าเฟื่องก็เลยพลั้งมือทำคุณหนึ่งตกเรือตายอ่ะ
ไม่จริง แกใส่ร้ายฉันอีสารเลวแกนั่นแหละเป็นคนฆ่าคุณหนึ่งแกเป็นคนฆ่าคุณหนึ่งของฉันแกพูดกับฉันเองไปไปไป
อย่าระวัง
ไปแกแกฆ่าคุณหนูของฉัน ฆ่าคุณหนูฆ่าคุณหนู ฆ่ามัน ฆ่ามัน
หยุดเฟื่องทีครับเฟื่องเฟื่องออกไปเฟื่อง ใจเย็นนะเฟื่อง นะเฟื่อง
หยุด เดี๋ยวผมจะเอาขวานนี้ไปตรวจสอบ แล้วคราวนี้ จะได้รู้ความจริงกันสักที
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ